คณะกรรมการในการตัดสินนะครับ คุณณรงค์ ตนานุวัฒน์ คุณมงคลเกษมสันต์ ณ อยุธยานะครับ และคุณณรงค์อภิชัยนะครับ ท่านผู้บริหาร ท่านสื่อมวลชนนะครับ คณาจารย์นะครับ ผู้เข้าแข่งขัน จริงๆแล้วโครงการอย่างนี้เราอย่าถือว่าคือการแข่งขันนะครับ มันคือการที่พวกเราได้ลงไปร่วมมือกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆนะให้กับสังคมชุมชน ทุกคนชนะนะ ทุกทีมชนะแล้วตั้งแต่วันที่เราได้เริ่มลงมือทำกันนะ วันนี้ไม่ว่าทั้งเจ็ดทีมเนี่ยได้เริ่มชนะหมดแล้วครับ เพราะอะไรชนะตรงไหน ชนะตรงที่ว่าทุกฝ่ายได้รับประโยชน์ได้รับผลตรงนั้นหมดเลยนะครับ คณาจารย์ลงไปร่วมมือกับนักศึกษานะครับ ได้เรียนรู้จริง ได้เห็นของจริง ได้เห็นสภาพจริงนะครับ ได้เรียนรู้จริง ผมจำได้เมื่อสองปีที่แล้วเราจัดโครงการฟาโซนขึ้นมา นักศึกษามาเล่าผมฟังว่าอาจารย์ ขอโทษนะอาจารย์หนูโมโหเลยว่าสมัยอันชาวบ้านเปิ้ลเป็นจีอีหนูโมโหมาก่อนเลยเพราะอะไรสมัยอยู่ในห้องเรียนไม่เคยรู้จักชีวิตที่จะลงไปสู่ชนบท ลงไปสู่ชีวิตที่เป็นยังไงเป็น เป็นอีกภาพหนึ่งโลกที่เราไม่เคยเรียนรู้นะครับ เราก็ได้ชุมชนเองนะครับ ก็ได้ประโยชน์นะครับ จากการที่เราได้ลงไปให้เกิด Impact ให้เกิดการนะครับ เศรษฐกิจต่างๆมันขึ้นมานะครับ ทุกฝ่ายได้ประโยชน์หมด เพราะฉะนั้นผมถึงว่าเราชนะแล้วนะฮะตั้งแต่วันที่เราเริ่มดำเนินการ แต่วันนี้เนี่ยที่เรามากันเนี่ยนะครับ เรามาเพื่อได้นำเสนอนะครับ สิ่งดีๆนะที่เราได้ลงไปทำกันมา เพราะฉะนั้นจงภูมิใจนะในทุกผลงานทุกสิ่งที่เราได้ทำนะผลแพ้ชนะนั้นมันมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ประเด็นนะครับ อยากให้ยึดถือตรงนี้ไว้ แล้วก็สำหรับนะฮะน้องๆนักศึกษาทุกคนที่มาเห็นวันนี้นะครับ อาจจะเป็นเห็นอาจารย์ เห็นเพื่อน เห็นพี่ที่ได้ทำกัน ก็อยากจะให้มองเห็นว่านี่นะครับคือแบบอย่างอีกอันหนึ่งนะครับ ที่อยากให้เห็นว่าสักวันหนึ่งนะครับ เราก็น่าจะได้นะครับ มีการทำตนเองให้เป็นประโยชน์นะครับ แก่สังคมที่เราอยู่นะ แก่ชุมชนที่เราอยู่จากที่เรามานะครับ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าประโยชน์ในครั้งนี้ผมถึงบอกว่าชนะหมดทุกคน คนมาฟังก็ชนะด้วยนะ เพราะได้เรียนรู้ไปด้วย เพราะฉะนั้นก็ก็อยากจะขอนะครับ ขอบคุณนะครับคณะกรรมการทีมงานที่ได้จัดโครงการ FAR-IS ในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณคณาจารย์ที่ปรึกษาในแต่ละทีม ขอบคุณนักศึกษานะครับที่ได้นะร่วมแรงร่วมใจกันลงพื้นที่นะครับในการทำสิ่งดีๆนะครับ ขอบคุณทุกฝ่ายนะที่ให้การสนับสนุนนะครับโครงการในครั้งนี้ แล้วก็ขอนะครับขอบคุณท่านกรรมการนะครับที่ได้กรุณานะครับสละเวลามีค่าท่านได้มาร่วมกันตัดสินและให้ถือว่าให้กำลังใจนะกับน้องๆนักศึกษานะครับที่ท่านได้รับความดีมาเพื่อจะได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ๆต่อไปนะครับผมก็ต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับในโอกาสนี้ก็คิดว่าได้เวลาอันสมควรแล้วก็ผมก็ขอกล่าวเปิดนะครับงานนะครับนำเสนอนะครับผลงานนะครับในโครงการ FAR-IS ประจำปีจริงต้องบอกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า ในโอกาสนี้ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณดรกิติพัฒน์สุวรรณชิน อธิการบดีมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นมากนะคะที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีการกล่าวเปิดวันนี้ค่ะ
เราจะเปิดฉลากพร้อมกันนะครับ สำหรับหมายเลขที่อยู่ในฉลากนะครับ คือลำดับการนำเสนอ ที่แต่ละทีมจะทำการนำเสนอตามลำดับนะครับ
นักศึกษาช่วยลุ้นกันได้นะคะว่าอยากให้ทีมตัวเอง อยู่ทีมที่เท่าไหร่ ค่ะ
เปิดแล้วค้างไว้ก่อนนะครับ คณะกรรมการครับ คณะกรรมการที่ทำการบันทึก ลำดับทีมนะครับ การบันทึก
โอเคค่ะ ลำดับการแข่งขันโครงการที่เข้าร่วมการแข่งขัน FAR-IS นะคะ จะมีดังต่อไปนี้นะคะ โครงการที่ได้แข่งขันเป็นลำดับที่หนึ่งนะคะ โครงการระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการสินค้าวิสาหกิจชุมชนของเทศบาลตำบลไชยปราการ โดยคณะบริหารธุรกิจค่ะ โครงการลำดับที่สองนะคะ โครงการเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศเพื่อการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ บ้านแม่กลางหลวงโมเดล คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีค่ะ โครงการลำดับที่สามนะคะ โครงการการพัฒนาทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษสำหรับผู้ให้บริการโฮมสเตย์ หมู่บ้านศพวิน ตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ โดยคณะศิลปศาสตร์ค่ะ โครงการที่แข่งขันเป็นลำดับที่สี่นะคะ โครงการ Triple G ขยะรักโลก โดยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับคณะบริหารธุรกิจค่ะ โครงการที่แข่งขันลำดับที่ห้านะคะ โครงการการพัฒนารูปแบบการสื่อสารการตลาด โดยกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชน กรณีศึกษาผลิตภัณฑ์จากสัตว์ผ้าฝ้าย กลุ่มพัฒนาสตรีบ้านต้นโจ๊ก อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ โครงการแข่งขันลำดับที่หกนะคะ โครงการพัฒนาพลังงานทดแทนบนดอยสูงของกลุ่มคนฮักป่า ตำบลกึดช้าง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ โดยคณะบริหารธุรกิจ และโครงการลำดับสุดท้ายลำดับที่เจ็ดที่เข้าแข่งขันนะคะ โครงการนำร่องการสร้างความยั่งยืนชุมชนหมอพื้นบ้านล้านนา อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน โดยคณะบริหารธุรกิจค่ะ